俺も世界のストライカーを目指すんだ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตข่าวสารตู้ gacha นะครับ รวมถึงข่าวสารคร่าวๆนะครับสำหรับไลฟ์ทางการวันพรุ่งนี้นะฮะก็ไม่ได้มีข่าวอะไรมากมายสำคัญนะ แต่เผื่อใครอยากจะรู้ก่อนว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้างนั่นเองครับ ไปดูเรื่องที่ถือว่าสั้นและไว ก็วันนี้นะวันพุธเนี่ยมันจะมี spoil ความสามารถตัวละครเนาะเพียงแต่ว่าพรุ่งนี้มันจะมีไลฟ์ทางการนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยงดการ spoil ความสามารถตัวละครต่างๆนะฮะและไปพูดในไลฟ์ทางการพรุ่งนี้นะครับแต่ถึงแบบนั้นนะครับก็ยังมีข่าวเพิ่มเติมเข้ามานิดหน่อยนะฮะก็คือมีการ spoil เล็กๆนะครับสำหรับข่าวสารซูเปอร์สตาร์วันพรุ่งนี้ โดยข่าวนะฮะจะแบ่งเป็น 4 ช่วงสำหรับ live stream ไอ้3ช่วงสำหรับ live stream พรุ่งนี้นะครับไลฟ์ทางการครับเริ่ม 1 ทุ่มนะ ก็จะมีการอัปเดตต่างๆ พูดคุยเกี่ยวกับ feedback แล้วก็กิจกรรมอีเวนต์แจกของปีใหม่พวกนี้นะฮะอย่างที่2นะครับก็จะเป็น challenge ต่างๆนะครับจากพิธีกรสาวสาวสวย 2 คนเนาะก็ถ้าเกิดชนะได้ก็ได้ดรีมบอลทางเซิร์ฟเวอร์นั่นเองครับ และอย่างที่ 3 นะครับก็คือจะมีการเปิดเผยความสามารถตัวละครซูเปอร์สตาร์ status และ skill นะฮะครบถ้วนนะครับ และตัวละครนั้นก็ตามหน้าปกเลยฮะก็คือปีแอร์นั่นเองครับ และแน่นอนครับว่าน่าจะมีตัวอื่นด้วยนะ player ตัวอื่นด้วย ก็อาจจะเป็นตัวซูเปอร์สตาร์อีกตัว หรือว่าตัว SDC SDF ก็ตามนะครับ จะมีการเปิดเผยมาพรุ่งนี้นะฮะ เปิดเผยมากน้อยแค่ไหน ก็ยังไม่รู้นะ แต่ถ้าปีแอร์เนี่ยบอกหมดแน่นอนครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะเขาเริ่มไลฟ์1 ทุ่มนะฮะ ผมก็จะไลฟ์ประมาณทุ่ม15ทุ่ม30อะไรแหละไลฟ์ตามหลังเข้าไป เพราะว่าจะได้สรุปแบบว่องไวเนาะแล้วก็มาดูสำหรับสายลาตินนะฮะ สายลาตินวันพรุ่งนี้นะครับ จะมีตู้ gacha นะครับ rerun เหมือนตู้เยอรมัน จะมีปรับความสามารถหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ทราบได้ แต่เท่าที่รู้ตอนนี้คือยังนะฮะ โดยตู้นะครับจะมาตอนบ่ายสองนะครับ ผมก็จะไลฟ์เปิด gacha แน่นอนอยู่แล้วตอนบ่ายสองแล้วตอน1 ทุ่มกว่าๆนะครับ ผมจะไลฟ์ซูเปอร์สตาร์อีกทีหนึ่งก็คือจะมี2ไลฟ์นั่นเองครับ แล้วถ้าเกิดพูดถึงความสามารถตัวละครนะครับ ผมสามารถสรุปได้คร่าวๆนะครับ ว่าตัวไหนน่าเปิดน่าโดนกันบ้างนะครับ แน่นอนว่ามันเป็นตู้ลาตินนะครับ เพราะฉะนั้นทีมที่ควรจะเปิดต้องเป็นทีมลาตินเท่านั้น หากคุณเล่นทีมอื่นทีมยุโรปทีมญี่ปุ่นนะฮะตู้พวกนี้นะครับ คุณควรข้ามไปได้เลยครับ มา สั้นๆคร่าวๆเนาะ ตัวละครพวกนี้มีอะไรบ้างก็ตัวแรกอะที่ status มากที่สุดก็ต้องเป็นซันตาน่าหากใครไม่มีซันตาน่านะฮะแบบว่า ตัว Super Dream Fest สีฟ้าเนี่ยแล้วต้องการซันตาน่าที่จะแบบว่ามาใช้ท่าคู่กับนาตูเรซ่าครับ คุณควรเลือกตัวนี้อัปเรต1ใน 2 ตัวละครลืมบอกไปพรุ่งนี้เป็น6 step นะเลือก2ตัวละครจากประมาณ6ตัวละครที่มีนะฮะ ตัวแรกนะฮะเนี่ยซันตาน่าเนี่ย ถ้าพูดถึงความแรงการยิงเนี่ยไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ก็พอมีทีเด็ดอยู่บ้างนะฮะตัวละครนี้ครับเลี้ยงจ่ายดีนะฮะเกมป้องกันดีครับ แต่พลังยิงนะครับ ค่อนข้างมีเงื่อนไขในการใช้ข้อดีของตัวนี้คือมันจะมีท่าโหม่งที่ดีที่สุดของตัวมันติดตัวมาด้วยนะ ถือว่าโอเคเลย ต่อมาครับมันจะบวกพลังเวลาเจอสายรับบอลนะครับรับลูกบอลสูง 70% บวกฟอสบอลสูง 10% คือมันเป็นการโหม่งไว้พิฆาตตัวละคร goalkeeper สายรับนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับยังใช้ท่าได้อีกครั้งนะครับกันการบล็อกท่า1ท่าด้วย โดยรวมแล้วตัวละครนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เปิดเอาท่าละกัน ท่าโหม่งที่แรงที่สุดนะครับหรือว่าใช้กันตายไปหากใครไม่มีตัวละครซันตาน่าที่ไว้ประสานท่านาตูเลซ่านะครับ แล้วก็มาดูตัวที่2นะฮะ ก็คือราดุงก้าราดุงก้าเป็นตัวละครพื้นๆล้นๆไม่ได้มี HA มากมายครับแต่ว่าเก่งใช้ได้นะฮะ <coughs> ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร FBS นะครับ status ค่อนข้างสูงในเรื่องการป้องกันนะเมื่อรวมกับ SBS จะทำให้ตัวนี้เก่งระดับหนึ่งเลยแต่ว่าไม่ได้มี option เสริมอะไรมากมายครับ HA มี 2 อันครับหากใครเปิดตู้ล่าสุดอะแล้วรู้สึกว่าเปิดได้อะไรอัลเบโต้เนาะ อย่าใช้ราดุงก้าตัวนี้ทดแทนก็พอได้ครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้เปิดนะ <laughs> แล้วก็อัลเบโต้ครับกรณีกับการหาใครเปิดคู่หูเขานั้นในตู้ใหม่แล้วไม่ได้นะแล้วอยากใช้แบบคู่กันก็อัลเบโต้ตัวนี้นะฮะอัลเบโต้ตัวนี้ค่อนข้างดีครับแต่ว่า status โดยรวมต่ำนะฮะ ก็เข้าใจแล้วออกมา6 เดือนแล้วเนาะ status พื้นฐานครับป้องกันเนี่ยอยู่ระดับ 29,000 ถือว่าโอเคระดับหนึ่งครับ แล้วก็นี่นะครับมีบอลนะฮะบอล auto ตัดบอลนะฮะบราซิลแต่ไม่มีบอลบวกพลังลืมไปได้เลยครับมีเทพอ่านทาง 20% ค่าตัวยุโรป 20% นะครับบล็อกท่ากันการบล็อกท่าประมาณนี้ โดยรวมแล้วตัวละครนี้ไม่ค่อยดีเหมือนเดิมฮะไม่ค่อยดีเหมือนราดุงก้าเริ่มตกยุคแล้วข้ามไปได้เลยนะฮะกรณีอยากได้มาประสานกับตัวใหม่ ก็พอถ้าจะกดเนาะ แล้วก็มาดูตัวไฮไลท์ครับ1ใน 2 ตัวละครที่คุณควรเอาหากคุณเล่นทีมลาตินนะครับคุณต้องเลือกกดให้ได้นะครับนั่นก็คือเปเป้ครับเปเป้ครับเป็นตัวละครสาย support ที่ได้รับการปรับความสามารถมานิดหน่อยในครั้งที่แล้วครับ โดย status พื้นฐานนะครับอยู่ในระดับพอใช้ได้ครับไม่ได้ดีมากนะครับ 28,000 29,000 ครับ ท่าที่ให้มาก็เป็นท่าเลี้ยงที่ถือว่าแรงเลยนะ ทีเด็ดของตัวนี้ก็คือมีนี่เลยอยู่ริมสนามและในกรอบเขตโทษบวกพลัง 20% ยืนปีกได้เลยครับ มีบอล 7.5 นะครับ ลด auto ตัดบอลนะครับ ทีมตรงข้าม DM Defense นะฮะ 30% เมื่อรวมกับ hino เรียวมะเนี่ยมันลดถึง 60% เลย ตัวละครนี้มี buff พลังมิตรภาพลาตินนะครับ 3% และบวกสตาน่าเลโอนะครับ แถมอีก 2% ด้วย นอกจากนั้นเมื่อพลั้งพลาดนะครับ แพ้ match up ยังลด status คู่ต่อสู้ ตัวนี้อยู่ประมาณ 4 ดาวนะครับ ถือว่าน่ากด buff พลังมิตรภาพดีนะฮะนั่นน่ากดที่สุดในตู้เลยอะสำหรับเปเป้นะ แล้วก็มาดูตัวถัดไปที่ถือว่าน่ากดลองลงมานะ มันอยู่ไหนอะอยู่นี่กรันเด้นะฮะกรันเด้ครับเป็นตัวละครที่มี status ป้องกันประมาณ 27,000 ไปปลายๆนะ จนถึง 28,000 นี่ครับ ถือว่าน้อยสำหรับกองหลังครับ ถือว่าน้อยนะ ท่าที่ให้มาครับ ถือว่าแรงนะครับ คือท่าบล็อกส่วนท่าอื่นไม่แรงเท่าไหร่ต้องหาท่ามาเสริมนะครับ ตัวละครนี้ก็เป็นคล้ายๆกับเปเป้นะคือ buff พลังมิตรภาพ แม้ว่า status จะน้อยนะครับ แต่ยังมีลิงก์ผู้เล่นลาตินนะครับ บวกพลัง 30% ตลอดเวลา แพ้ match up ลดพลังคู่ต่อสู้ แล้วก็มี buff ผู้เล่นลาติน 3% นะฮะ สองตัวนี้แหละ เปเป้กับกรันเด้นะสองตัวนี้น่าโดดนะครับ เอ๊ะผมลืมใครไปหรือเปล่าวะ <laughs> มันต้องมีอีกตัว อ๋อ มันลืมเลโอ เลโออยู่ไหนอะเลโออยู่นี่ เลโอเป็นตัวละครที่น่าจะปรับความสามารถที่สุดละ คือผมยังใช้เลโอเก่าอยู่เลยเพราะมัน buff ดี แต่ว่าตัวนี้ไม่ดีนะฮะ ไม่ต้องเลือกครับ ถ้าไม่ได้ปรับความสามารถครับ เรื่อง status เนี่ย มันจะอ่อนกว่าเปเป้นะ อ่อนกว่าเปเป้ครับ แต่ว่ามัน boost 30% ครับ ตลอดเวลา ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ บวกสตาร์นาเปเป้ 3%ไม่ได้มี buff รวมนะฮะ ก็เป็นอีกตัวที่ไม่ควรเลือกนะครับ พรุ่งนี้หากใครกดทีมลาตินสรุปเลยนะครับ กดเปเป้นะครับ กับกรันเด้นั่นเอง 2 ตัวนี้เท่านั้น ถ้าไม่ซีเรียสมาก 6 step ได้ตัวเดียวก็ไม่ต้องต่อแล้วครับ แต่ถ้าคุณซีเรียสก็ต้องไปต่อทั้ง 2 ตัว ส่วนตัวผมนั้นไม่ได้ซีเรียสมาก หากได้เปเป้ตัวเดียวนะ อยากได้เปเป้มากกว่าจะเอามาแทนชไนนั่นเอง ส่วนกรันเด้เนี่ยผมยังไงก็ได้นะ ยังไงก็ได้ เอาเปเป้นะฮะลด auto ตัดบอลครับ โอเคครับพรุ่งนี้เราเจอกันนะฮะ วันนี้เราแค่ sample พรุ่งนี้มี 2 ไลฟ์สำหรับเกมนี้นะครับ ช่วงบ่าย 2นะครับ และก็ช่วง1 ทุ่มครับ ไว้เจอกันครับ